สวัสดีค่ะ เทศกาลพระจันทร์มาแล้ว วันนี้ Banana Slim จะ unboxing เค้กพระจันทร์ของบริษัทใหญ่ๆ ให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ นี่เพื่อนส่งให้เราลองชิม นี่มาจากบริษัทชิงล่าง TikTok และติงชังอีเซนด้วยนะคะ โอ้ยเค้กชิงล่าง มีกระต่ายด้วย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเนาะ กล่องนี้มาจากเต่าอิน TikTok แหละ โอ้มีโลโก้ด้วย สองกล่องนี้เนี่ยมาจากติงชังอีเซิง อีเซิงแปลว่าคุณหมอ ระหว่างโควิดติงชังอีเซิง provide information ที่ useful มากๆเลยค่ะ ว้าว สีสวยมากดูน่ากินมากๆเลยค่ะ โอ้ยขอโทษนะกระต่าย ขอโทษนะคะ เรามาดูข้างในไส้จะเป็นยังไง อู้ มัทฉะ ลาวาด้วย โอ้ยดูน่ากินมาก โอ้ยอร่อยดีอ่ะ สีเขียวนี้น่าจะมาจากบริษัท ป่ายตู้นะคะ โอ้ยอยากลองชิมอันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขียนว่าโมโมยามะซีซอสชีส โอ้ยแค่ดูชื่อก็รู้สึกว่าอร่อยสุดๆแล้วค่ะ แล้วข้างในจะเป็นยังไงคะ โอ้ โอ้ยดูน่ากินอ่ะ โอ้ย โอ้ยอร่อย อร่อยสุดๆค่ะ อันนี้มาจากติงชังอีเซิงอยากขอขอบคุณติงชังอีเซิงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติงชังอีเซิง ให้information useful มากๆเลยค่ะ ทุกๆวันเนี่ย เราจะรู้ ป้องกันตัวเองยังไง แล้วก็ fight back COVID ยังไง รู้สึกว่า เราโชคดีค่ะ ที่มีติงชังอีเซิง